พี่
ฮะ
ไอ้พวกที่มันเป็นปากหลามเขียวกับไอ้พวกมีอาวุธชิ้นเดียวผมว่าต้องเข้าโปรแกรมดันอาวุธมันนะ ใหญ่ลาฟเงี้ยผมว่ามันควรจะมีอีกสักชิ้นหนึ่งนะ
คือถ้าสมมติมีชิ้นเดียวเหรอ
มันผมว่ามันเล่นมันจะได้เล่นง่ายขึ้นอ่ะนึกออกไหมพี่
เราเอากล่องตีอาวุธจริงๆเราต้องโฟกัส airdrop แล้วก็เอากล่องตีอาวุธให้มันใช่ป่ะแล้วก็
อืม
ให้มันอ่ะเอาเงินที่มันจะทำอาวุธอ่ะไปทำนาโนแทน get ป่ะ
อืมใช่คือเราอะดันช่วยน้องมันดันนั่นแหละแบบ
อืม
เพราะมันก็ไม่ได้หนักเราอะถ้าเป็นใน part ของกล่องอาวุธนะ
เออถูกต้องแล้วก็เราก็ถามมาเลยว่าไอ้คนที่มันมีอาวุธชิ้นเดียวมีใครบ้าง
ถูกปะล่ะ อ่ะเดี๋ยวไปคุยเลย
อืม
เฮ้ยผมตรวจพี่บังแป๊บนึงพี่บังพี่
ไอ้เชี่ยบัง
ไปเพื่อน
มึงไม่มี skin ปืนไม่ได้นะเว้ยเพื่อน
พี่เปิดหน้า fighting ให้ผมดูก่อน พี่มีบูกี่ชุดพี่แล้วก็จีกับวอ
มึงต้องมีนะเว้ย skin ปืนเนี้ย
พี่ยังไม่ได้ตีเลยเป็นหนึ่ง เมื่อวานพี่ไม่ได้เข้าเมือง
อ่าเอา
บูอออย่างละห้าใช่ไหมต้องมีห้า
อันนี้ก่อนพี่เอาวอกับจีก่อนพี่เพราะบูตีไม่ได้ที่บ้านอะ
ต้องตีอย่างอะไรวอลกับจี
ห้า
ตีอย่างละห้าพี่
โอเค
มึงเลขอะไรกูมีวอลให้มึงอันหนึ่ง
1026เพื่อน
ตอนนี้พี่มีวอกับจีเท่าไหร่
อย่างละอัน
อันนี้นี่พี่เอาของผมไปผมตีใหม่ ตอนนี้มีสองใช่ไหมวอมีสองใช่ไหม
เอามาของพี่ไม่เห็นอะไรไม่เอามาให้พี่บ้างอะ
อะไรนะพี่
ไม่เห็นเอามาให้พี่บ้างเลยอะ
พี่ พี่ไม่ได้ขอผมไง
ไอ้บังก็ไม่ได้ขอ
แต่ไม่เป็นไรผมจะให้พี่บังพี่บังกระเป๋าแล้วครับพี่
โอ้โหลำเอียงชัด
1026เดี๋ยวพี่คืนเดี๋ยวพี่ตีคืน
ไปเดี๋ยวเอาของแก๊งตีนี่แหละพี่
ไอ้บังมันต้องมี skin ปืนสามนะเว้ย
เนี่ยเพื่อนเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวกูเติมไปเลยก่อน
daily เดือนหน้าพรุ่งนี้ daily พรุ่งนี้ daily พรุ่งนี้
เออ เฮียแล้วก็จะเอา skin ไม้เลยดิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ปืนก่อนพี่ปืนก่อนปืน
เออ
ปืน
ก่อนเชื่อผม
ปืนกันนะปืนกันนะ
ก่อนเออปืนก่อน
ปืนก่อนปืนก่อนมันฟุ้งมากเวลายิงอ่ะ โอเคพี่ไป
ถามมันเลยใครที่มันมีอาวุธชิ้นเดียวให้มันออกมาเลยเราจะได้ดันให้มันเลย
เฮ้ยใครถืออาวุธชิ้นเดียวออกมาดิ ออกมาหน้า มีแค่ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เปิร์ดกับไอ้ลาฟใช่ปะ ไม่ใครอันนี้ใครวะเนี่ย
ครับพี่
น้ำเย็นครับ
ไอ้นม พวกมึงมีอาวุธอะไรบ้างนะไอ้ลาฟมีมีด
มีมีดครับ
ไอ้เปิร์ดปากหลามเขียว
ปากหลามครับ
ไอ้นมอ่ะ
ไม้แดงครับ
ไอ้แดง
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ไล่มังคุดอ่ะไอ้เหี้ยมังคุดมันหายหัวไปไหนวะ
ไอ้มังมันไม่ว่างแล้วพี่น้องมันเปลี่ยนงานกระทันหันครับ ไอ้มังพุดอะ
แต่ตอนนี้สล็อตเราว่างสอง
ว่างหนึ่งดิพี่ ไอ้โตเข้ามาแล้วไงไอ้เซโตเข้ามา
ในชีตตอนนี้มันว่าง ตอนนี้มันในชีตมันว่างสอง
เขายังไม่เพิ่มชื่อ
รอคูเปอร์กลับมาหรือเปล่าครับ หนึ่งสล็อต
ไอ้นัตตี้ไปอีกคนปะพี่
ใช่ตอนนี้ในสล็อตมีคูเปอร์ยังวะ
ใช่ ยังพี่ยัง
ยังครับ
อ๋อโอเคมีไอ้คูเปอร์แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกคนนึงว่างไงพี่ว่างว่างว่างอีกหนึ่งครับ
ใกล้โตไงพี่ ว่างเหรอ
ว่างดิไอเซโต้เข้ามาแล้ว
ว่างอีกหนึ่ง
อ๋อ
พี่ท็อปมายังอ่ะพี่
ไอ้ท็อปยังไม่ว่าง
ไอ้ท็อปยังไม่ว่าง
เดือนหน้าไอ้ท็อปอะ
ปื้มอ่ะ
ไอ้ปื้มมีอาวุธยังเหอะ
เดี๋ยวรอ
น่าจะมีไม้แดงแล้วพี่
เหมือนจะมีไม้แดงแล้วครับ
เราจบฮะไอ้ปื้มมันมีไม้แดงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ใช่แล้วปากหลามกำลังดันอยู่พี่
ไอ้ล้ามีมีดอย่างเดียวใช่ไหมแล้วไอ้นี่ใครวะ
ไอ้นมไอ้นม
ไอ้นมมีอะไรบ้าง
มีไม้แดงครับ
ไม้แดงโอเคขึ้นมีดแล้วไอ้เนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย
ปื๊ดครับปากหลามเขียวเดียวครับ
ทุเรศมึงนี่มันทุเรศมากเหี้ยปื๊ดไอ้สัตว์
เอา
บูมีดมึงก็ไม่มีไอเวน
ไม่ก็เดี๋ยวต้องตีไม้ให้ลาบตีไม้ให้ปื๊ดแล้วก็ไอเนี่ยไอ้นมเย็นเนี่ยมึงมีอะไรนะ
ไม้แดงครับ
ไม้แดงก็ตีมีด
ขึ้นเออใช่
ไอเชี่ยนี่ถ้าสมมติขึ้นมีดขึ้นปากแดงไม่ดีกว่าเหรอ
มันเป็น
ผมก็กำลังคิดอยู่แหละพี่ผม
ความเสี่ยงเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวพี่ก็คือนี่แหละเดี๋ยวไอของไอพวกที่มันมีแค่ไม้อย่างเงี้ยพี่ไออย่างไอ้นมเงี้ยเดี๋ยวให้ขึ้นปากฉลามเขียวให้มึงก็ไปซัดปากแดงกันเอง
เออ
ง่ายสุด
เออ อย่างนั้นอ่ะโอเค
คือเดี๋ยวแก๊งจะกลับมาเล่น airdrop แหละก็คือเอาพวกกล่องตีวุฒแล้วว่า airdrop บ้านยังไม่มีเหรอวะใช่ไหม
ผมไปถามมาแล้วเขาบอกว่าจนกว่าบ้านจะแก้เสร็จครับ airdrop บ้านมาพร้อมกักบ้านได้ครับพี่นานเลยอ่ะน่าจะนานอยู่ระยะหนึ่ง
อืม
แห้งเหมือนเดิม
เวลากี่คน
วันนี้ไม่มีลาพี่แต่มีเมื่อกี้ไวไลฟ์ไปต้องไปหนามบินไปรับคนที่บ้านกระทันหัน โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรารีบออกไปแล้วก็เดี๋ยวเราต้องกลับเข้ามาตอน4 ทุ่มเลย
มีลิซ่าเลดด้วยครับยังไม่
มีลิซ่ามา late มาช้าไม่เป็นไร ตามปรับเหมือนเดิมคุยกันแล้ว เดี๋ยวออกไปเซิร์ฟ training ใหม่นะแล้วก็เอ้ยพี่บังเข้าได้ยังพี่
เข้าได้แล้วพี่เอาเสียบอะไรพี่ล็อก
โอเคเดี๋ยวไป training ใหม่ใช่ไหมเราจะซ้อมกันถึงตอน4 ทุ่มแล้วเราจะรีบเข้ากลับเข้ามาเพื่อไปดูสิทธิ์ไวเบเพราะว่าเดี๋ยวมีเพื่อนจะ ต้องไปเอาไวเบ
แต่พี่อยากให้เราโฟกัส airdrop นะเพราะว่า airdrop อะตอนที่เราเก็บเรื่อยๆช่วงนั้นอะกล่องเตรียมอาวุธเยอะมาก ไวเบก็เยอะมากกิงไวเบนี่ขึ้นแบบหลายสิบเม็ดเลยอะหลายสิบก้อนเลยอะเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาก่อน4 ทุ่มจริง
งั้นก็เข้ามาเล่น airdrop จบ
ใช่
สัก3 ทุ่ม 45แล้วก็รีบต่อคิวกลับเข้ามา
airdrop แล้วก็ไอ้นี่ด้วยอะไรวะ black market
แม่เก็บไป3 ทุ่มอ่ะดิพี่
black market 3 ทุ่มเหรอ
กดสิทธิ์ป่ะพี่
อ๋อกดสิทธิ์ใช่ไหมกดสิทธิ์ก็4 ทุ่มครึ่งไงได้ทันนั่นน่ะ
กดสิทธิ์อ่ะ
นะแล้วก็อีกวันนี้อาจจะแบบ หลายอย่างเลยนะเที่ยงคืนเข้าอีกรอบนึงเดี๋ยวเดอร์อยู่ใช่ปะ ต้องเข้ามาเซ็ตของทุกคนต้องเข้ามาเซ็ตของนะเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเริ่ม half แล้วเดี๋ยววางว่าต้องแจกกันเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างแล้วก็ half เนี่ย <coughs> เราจะเล่นกัน ผมลงไป4นะพี่ดำ ลงไป4รอบก็คือ
ไม่6เหรอเราคุยกัน6ไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนได้ป่าวะ มันจะเยอะไปไหมพี่6อ่ะ
พี่ว่าก็อยากให้ทุกคนเล่นอย่างน้อยก็คนละ3อ่ะเข้าใจปะ
เดี๋ยวผมโทรหาไม่โลให้
แต่4ไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรือยังไงอ่ะ
จะถามก่อนว่าเปลี่ยนได้
5ก่อนเราอาจจะได้20 ล้านก็ได้พี่เราอาจจะชนะ5ต่อ5รอบติดก็ได้
ทุยไอสัตว์
วันแรกมึงเจอกาเซียสก่อนเลยกาเซียสอินเดีย
อาจจะ5รอบติดได้
แต่ภาพเนี่ยภาพมีนะถ้ามึงขึ้นนาโนกันไวๆอ่ะเข้าใจปะภาพมีอยู่ภาพ
ใช่เพราะถ้ามึงจับเจอเก้าอี้กับชายเดนนะมึงบอกกูบอกเลยนะมึงเจอนาโน20ตัวแน่นอน
ไททันพี่
ก็ขอดูน้อยปีศาจดูน้อยไอ้เหี้ยนักลงนักรบอ่ะไอ้เหี้ย
ก็91นะยิงไม่ล้มเลย
เรามีกี่คนวะตอนนี้มึงจับกลุ่ม5เลยกูอยากรู้ไอ้พวกอาวุธเข้าไปเลย
ดูไม่ต้องเข้าแถวบ้านก็พอเข้าแถวบ้าน
เข้าแถวบ้านอ่ะแถวบ้าน
เออเข้าแถวบ้านก็พอไอ้พวกอาวุธเดี๋ยวให้ไปขึ้นให้มันไปกล่องแก๊งอยู่
เดี๋ยวรอนิดนึงอาวุธอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ขึ้นไปทีละคน
บ้านเราอ่ะครบนับไปเลย5 10 14อันนี้15 20 25 30 33 37เรามี37
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
37ขาดลิซ่า1 38สล็อตว่าง2 40ครบพอดี
ไอ้ที่ไอ้เหรียญไอ้เพย์ฟาร์มอ่ะจะไปขายเกาะส้มเดียววะ
ขายเกาะส้ม
เฮ้ยมึงแลก
ไม่แนะนำพี่
มึงแลกตามที่กูบอกวันนั้นเราแลกอะไรบ้างนะเกาะไวเบเงินใช่ปะ
ใช่ไว
เกาะไวเบเงิน
เกาะเงินไวเบพี่เรียงจากซ้ายไปขวา
เกาะเงินไวเบเพื่อน
ไอ้อันต้นอันกลางถ้ากูได้เงินใช่ปะได้ประมาณล้านกว่าแต่ถ้ากูไอ้เกาะแรกเกาะมาขายกูจะได้
เกาะส้มเหรอ
เออตัวละ50,000
ปัญหาคือมันจะมีคนซื้อไหมพี่
สภา30,000เองนะพี่
สภาสาขา30,000เองเหรอไอ้เหี้ยบาออกสภา
มันหลอกพี่แล้ว
สภาขาย4
แต่เราขายได้3ไงพี่
เออเราขายได้ถูกกับราคา
ก็คือเราขายได้3ใช่ถูกมันจะคุ้มเหรอวะพี่แล้วก็อัตราการซื้อขายผมว่าน้อยนะเกาะส้ม
เกาะเงินไวเบเชื่อกูกูแลกมาแล้วเกาะเงินไวเบเพื่อนเกาะเงินไวเบ
เงินคุ้มสุดพี่ถ้าพี่แบบไม่ได้ใช้ดีแดงนะ
ใช่เกาะเงินไวเบ
โอเค
ตามนี้เรามี37คนขาดลิซ่าคนเดียวเป็น38สล็อตว่าง2 39 40ครบ
ใช่ถูก
โอเคตอนนี้เรามีปืนกี่กระบอกนะขออีกทีดิ
20ทวนครับพี่
20ทวนใช่เหรอ20เป็นเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าหายไปเอ้ยตอนนี้เหลือ19แล้วครับ
19แล้ว
ใช่ครับ
นาโนเรามีกี่คนอ่ะนาโน
เท่าเดิมปะ
ไหนใครมีนาโนนั่งดิ
มาหนึ่ง
ไม่
มีนั่งดีกว่าไหม
ใครไม่มีนั่งดีกว่า
มันจะได้ทำง่ายกว่าปะ
ใครไม่มีนาโนนั่งดิ
ควักพุทควักพุทควักพุทจะได้ไม่ลุก
เออใครไม่มีนาโนนั่งดิ
น่าจะ13นะครับที่มีนาโน
มึงมีหลายสัตว์ยืนหาพ่อมึงเหรอ
เต้นั่งสิ
อีเหี้ยไม่ใครไม่มีนาโนคว้าอาวุธนั่งไปเลย
อาวุธนั่งเลยอาวุธนั่ง
มี15
ใครไม่มีนาโนคว้าอาวุธนั่งไปเลย
ก็ไอเต้สะดุ้งเลยเมื่อกี้
2 3 4 5 6 7 8
ไอ้เหี้ยเต้มึงจะมาหลอก
9 10
มีลิซ่าด้วย
3 4 15
เดี๋ยวอาวุธนั่งหน่อยเด้อ
เออ
ซื้ออะไรราคาจริง
ได้อยู่ก็โอเคเอ้ยรีบดันเว้ยนาโนสำคัญกูว่าปืนปืนเนี่ยยังเฉยๆปืนเนี่ยพี่มีแผนรองรับเล่นกับเจอปืนเยอะอยู่แต่คือมึงนาโนไม่สำคัญจริงเว้ยมึงต้องใช้เว้ย
ขอวัดเจมหนึ่งอันได้ไหมพี่ดำ
อย่างน้อยเปิดไฟอ่ะ
ไม่ไปแลกอ่ะ
อย่างน้อยเปิดไฟเนี่ยคือตัวหนึ่งพอตอนลุกได้อีกตัวหนึ่งละ
ไปจะได้ไม่เสียเวลาพี่ไปซ้อมไป training ใหม่แล้วไป test training ใหม่ด้วยแล้วก็ไอ้ตามไอ้นี่ได้ไหมไอ้ปื้มอ่ะใครตามได้ป่ะ
ได้พี่เดี๋ยวตาม
ตามให้หน่อยตามให้หน่อยแล้วก็ไอ้ใครมีใครอีกวะไอ้ท็อปอ่ะไอ้ท็อปอ่ะ
จะเอา
ไอ้ท็อปมันซ้อมป่ะ
ท็อปน่าจะซ้อมอยู่
พี่เรา
ไอ้ปื้มมันได้ไหม
ไอ้นั่นนะพี่
ไอ้ก๊อตและปื้มไอ้ปื้มไอ้ไม่ให้ไอ้ปื้มมันได้มาแล้วจะเอามันเข้าแก๊งเลยปะ
มันพร้อมไหมอ่ะพี่พร้อมมันเอ้ยมึงตามมันมาก่อนละกันเดี๋ยวไปคุยไอ้นั่นเออไปตามมาไปตามมาไปตามมา
มาวิน
เข้าเทรนนิ่งช้านะพี่ผมไปเอาไอ้นี่ไปคืนเขาก่อน
ไปไหน
คารอนเอาคารอนไปคืน BC
เอาคารอนไปคืน BC เอาไวนะให้ไวนะให้ไวเลยนะ
พี่กรณ์แล้วคนที่ชื่อเต้อะ
คนที่ชื่อเต้เต้ไหนวะ
ไอ้ที่มาคุยกับพี่บังวันนั้นอะที่อยู่นา
คุยกับพี่บัง
เอาก็ได้
พี่บังพี่บังพี่บังไปไหนแล้ว
ใช้มันห้ามใช้
มันห้ามใช้เดี๋ยวค่อยก็ได้ไม่ต้องรีบก็ได้
ใครวะ
ที่ชื่อเต้อะพี่ที่มาคุยยืนคุยพี่บังที่แรงเขาอะ
แล้วพี่บังไปไหนแล้วนี่
เอาแล้วป๊าไม่ได้จ่ายเงินแก๊งเลย
รู้มาก <laughs> ใช่มันรู้มาก
ไม่เป็นไรเอานี่ก่อนเอาสล็อตสำรองเราก่อนก็ได้ไม่เป็นไรมันน่าจะครบอยู่เออตามไอ้ปื้นตามอะไรมีทงไอ้ทูออนอยู่อะเดี๋ยวว่ากันไป เร็วๆเดี๋ยวต้องเข้ามาดูสิทธิ์ไบเบอีกออกเลยออกเลย
จ้า
ทำอะไรกันจ๊ะ มึงทำอะไรกัน
อยู่ดีพี่ต้าเขาบอกว่าแบบผมเป็นแฟนผมแล้วอะไรไม่รู้เนี่ยพี่
ไม่มึงทำอะไรกันทำไมไม่ออก
แปะแฝดพี่แฝด
ไอโจทำอะไรออก ออกทำอะไรกันเฮ้ย อยู่ทำอะไรกัน
เอาด่าไก่ปืนอยู่ครับพี่
เร็วๆไปด่าข้างนอกต่อ
เฮ้ยไปด่าข้างนอก